สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องเกือบตายก่อนโควิดให้พี่ให้น้องฟังค่ะพี่น้อง นอนเว้านี่ล่ะค่ะ ยังเพลียๆอยู่ เรื่องมีว่า อั่น นางอิ๋ม เมื่อคืนก่อนนี่นะคะ นางอิ๋มเกือบตายก่อนโควิดค่ะ แบบ เกือบตายคาห้องน้ำเลยนั่นล่ะ นึกว่าสิเป็นโควิดแล้วตายบ่แม่นค่ะ เป็นแนวอื่นก็ตายคือกัน ขี้แตกค่ะพี่น้อง เป็นอั่น กินอิหยังล่ะเขาเอิ้น กินข้าวปุ้นมันผิดกระเพาะนะคะ กินข้าวปุ้นอยู่เบิดมื้อมื้อนั้น กินข้าวปุ้น บาดยามมื้อแลงมาก็มากินส้มผักเสี้ยน กินส้มผักเสี้ยนแล้วบาดห้าทุ่มพี่น้อง ห้าทุ่มจนฮอดตีสี่นางอิ๋มกอดชักโครก <coughs> แบบว่าแทบจะนอนในห้องน้ำเลยแหละ ถ่ายท้องแล้วก็ฮากแตก เมื่อยแรงค่ะ เมื่อยแบบก็ยังเพลียๆอยู่เดะตอนนี้ก็ กินหยังก็กินยังบ่ทันได้หลายเท่าที่ควรค่ะ หลังจากที่ อันนั้น หลังจากที่ท้องเสียแล้วก็ฮากแตกเขาเอิ้นอาหารเป็นพิษแล้วคือ เกือบตายพี่น้อง เมื่อยแอ้แล้ว่าแต่สิติดโควิดตาย บ่แม่น ท้องเสียเป็นเหตุสังเกตได้เกือบตายก่อนโควิด บาดเฮ็ดจั่งใด นั่งกอดชักโครกอยู่โดนแรงฮากแตกติเมื่อยแรง ถ่ายก็บ่เมื่อยแล้วฮากแตกสองเทื่อนี่คือใจสิขาดนี่ ฮ้วยบ่แม่นเป็นโควิดแล้วบ่น้อ เขาว่าอาการท้องเสียกับฮากก็ย้านตื่มเข้าไปอีกบัดแฮ่งเมื่อยเข้าไปอีก ที่ไหนได้ลมขึ้นบัดนี้ เอิกเอิก โอ๊ย กระเพาะฉันกำเริบ กินของหมักของดองหลายแล้วก็กินส้มผักเสี้ยนมัน มันแซ่บนะคะก็กินหลายแหน่บัดกระเพาะติบาด ผิดกระเพาะนอนเอกเลกเลยพี่น้อง สรุปแล้วมื้อนั้นถ่ายเจ็ดเทื่อฮาก มื้อคืนก่อนนี่นะคะ ฮากสอง แม่มาซอกหายาให้กิน ยาห้ามถ่ายก็เลยบ่ได้ไปหาหมอ ถ้าแม่นบ่เซาก็สิได้ไปโรงบาล โรงบาลก็บ่ค่อยอยากไปดอกค่ะ เพราะว่าย้านโควิดคือกัน นางอิ๋มก็ถ่าย ฮึ อาการมาแล้วเว้ย โควิดบ่วะ บาดถ่ายแล้วฮากอีก โอ๊ย แม่นคักคักว่าซั้น <sighs> ตายก็ตายตั่วว่าก็ท่องพุทโธ พุทโธ พุทโธอยู่ในห้องน้ำ ตายก็ตาย ท่าใดก็ตายตั่วว่าคันเพิ่นสิให้ตาย บ่ตายค่ะพี่น้องยังยังอยู่ แต่ก็ยังเพลียๆอยู่ สรุปแล้วเป็นกระเพาะค่ะก็ดีขึ้นละแต่ว่าก็กินอาหารอ่อนนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มาเว้าให้ฟังค่ะ โควิดนั่นก็ย้านอยู่ค่ะ แต่ว่าก็ถ้าเรามีโรคอื่นเราก็ตายคือกันค่ะ แต่ท้องเสียนี่ก็ยังเกือบตายแล้วค่ะ <laughs> ก็นอนพักผ่อนค่ะ เอาแรงค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เกือบตายก่อนโควิดนะคะ บอกพี่บอกน้อง <laughs> บ่ทันได้ติดโควิดตายค่ะ ขี้แตกตาย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าให้พี่ให้น้องฟังนะคะว่าโรคหยังก็ตายเบิดค่ะบ่แม่นแต่โควิดดอกค่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะ พักผ่อนกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย